สวัสดีครับผมเย้ เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง
WhereTopGo
โอ้ พัมพัมพาม <laughs> โอเคก็ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัด
อุบลราชธานี
นี่ทริปนี้นะครับเราจะพาทุกคนนะครับไป one day trip กันนะครับที่
อำเภอเขมราฐ
เป็นอำเภอหนึ่งนะครับที่ถ้าคนมาอุบลต้องไปเที่ยวนะครับผมและพิเศษก็คือวันนี้เป็นวันเสาร์ใช่ไหม
ใช่
วันเสาร์มีอะไร
วันเสาร์ที่ถนนคนเดินเขมราฐเขาจะมีถนนคนเดินนะคะตอนเย็นๆเนี่ยเขาก็จะมี ขบวนแห่ต่างๆเขาเรียกอะไรนะรำเหรอ
รำ
บาสโลบอะไรอย่างเงี้ยค่ะในถนนคนเดินตรงนั้นช่วงเย็น
ครับเขาจะมีทุกวันเสาร์5 โมงถึง2 ทุ่ม
ๆอืม
นะครับถ้าใครสนใจก็ลองมาเที่ยวดูแล้วก็มีที่พักเยอะแยะเลยนะครับผมติดน้ำโขงนะครับแล้วก็ในอำเภอเขมราฐเนี่ยจะมีร้านอาหารเนาะอร่อยอร่อยเยอะมีร้านคาเฟ่ด้วยใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ใช่
สำหรับสายคาเฟ่นะครับผมและมีวัดสวยๆเยอะแยะเลยนะครับผมมีที่เที่ยวเยอะจากอุบลนะครับในตัวเมืองไปที่เขมราฐใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งนะครับเมื่อกี้เปิด GPS ดูนะครับก็ระยะทาง100 กิโลเมตรนะครับผมสามารถไปค้างก็ได้หรือจะไปกลับก็ได้ไม่ยากนะครับผม โอเคตอนนี้ก็สายละ 10 โมงนะครับ <laughs> เราจะไปหาอะไรกินแล้วก็ไปเที่ยวคาเฟ่นะครับผมแล้วก็พิเศษนะครับคลิปนี้นะครับเรามี
แขกรับเชิญพิเศษ
นะครับเป็นใครไปไม่ได้นะครับผมก็คือคุณแม่ของเรานี่เอง <laughs> นี่แขกรับเชิญพิเศษนะครับผมเป็นเกรซนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นทริปพาคุณแม่เที่ยวนะครับตะลุยเขมราฐ
เย้
พาคุณแม่ไปเต้นบาสโลบ
ใช่ <laughs> เอาไปเดินทาง
ใช่ใช่ตอนเย็นมีบาสโล
ออกเดินทางกันเลย
โอเคไป let's go
3 2 1 let's go
พาม ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับผมที่ร้านอาหารนะครับร้านบ้านกงพะเนียงนะครับก็อยู่ไม่ไกลนะครับอยู่ในเขมราฐนะก็เข้ามาปัก GPS มาเลยก็ได้นะครับผมถัดจากถนนคนเดินนี่ใกล้ๆนี่เองถนนคนเดินอยู่ตรงนี้ใกล้ๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศในร้านอาหารกันนะครับผมถ้าใครมาที่เขมราฐก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับที่แนะนำนะครับว่าให้ลองมาชิมดูนะครับ ไป ครับผมตอนนี้ก็อิ่มแล้วนะครับกับร้านบ้านกง
กงพะเนียง
ไหนสัมภาษณ์ เกสของเราหน่อยครับว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างครับ
อร่อยมากค่ะ โดยเฉพาะต้มส้ม แบบลาวๆดีค่ะ
<laughs> ได้กลิ่นผักอะไรนะครับ
และผักขะแยง
ผักขะแยงชัดเจนนะครับอร่อยนะครับ
อร่อยค่ะ
อร่อยไหม
อร่อย อร่อยทุกเมนู คือรสชาติดีทุกเมนูยืนยันเลยขนาดตัวเองเนี่ยค่ะเป็นคนไม่กินผักกะแยง แต่เมนูนี้กินได้ อร่อย อร่อยเลย
ปลาทอดปลาทอด
ปลา
ปลาทอดก็อร่อยเนาะ
ปลาเนื้ออ่อนทอดคือกรอบแบบไม่เหลือเศษอะไรให้เหลือในจานเลยอะอร่อยมากเกลี้ยง อร่อยยันผัดผักอะคิดดูผัดผักอร่อยมาก
อร่อยทุกอย่าง ข้าวยังอร่อยเลยครับ
เอออร่อยอร่อยจริงๆอันนี้ยอมรับ
<laughs> ไม่ได้เวอร์นะไม่ได้เวอร์นี่จริงๆ
ยอมรับยอมรับ รสชาติ
เดี๋ยวต่อไปเราจะไปที่ไหนกันครับ
ไปร้านเขมโขงค่ะ ร้านเป็นร้านกาแฟอยู่ริมแม่น้ำโขง อืม
ครับเราจะไปทานกาแฟกันระหว่างที่เราจะรอตลาดถนนคนเดินเนาะเปิด
ใช่
เนาะเปิด5 โมง
เย็นๆอืม
โอเคครับไป let's go เจอกันที่ร้านเขมโขง
ไป
ได้
ถ้าใครมาที่ร้านไม่มีที่จอดนะครับที่จอดไม่ค่อยเยอะเนาะไม่มีที่จอดก็แนะนำมาจอดแบบเราได้นะครับนี่ตรงนี้นะครับวัดนะครับเข้ามาจอดในวัดเลยนะครับที่จอดเพียบนะครับผม <laughs> ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับที่
ร้านเขมโขง
แพมแพมแพม <laughs> ร้านนี้ก็ร้านใหญ่เนาะ
ใช่
มีกาแฟมีเค้กมีที่พักด้วยมีอาหารมีอะไรแบบครบวงจรเลยอ่ะร้านเนี้ย
ที่พักก็จะชื่อแลโขงรีสอร์ทนะคะ แล้วก็มีร้านอาหารด้วยอยู่ข้างๆกันแต่ว่าร้านนี้เป็นร้านกาแฟชื่อเขมโขง
กว้าง เป็นจริงๆก็คือเจ้าของเดียวกันแหละพื้นที่เดียวกันไปโอเคเดี๋ยวเข้าไปดูวิวข้างในกันครับ
ใช่ใช่ใช่ ไป
เห็นไหมทุกคนนี่น้ำโขงอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมนี่บรรยากาศดีมากแล้วก็ฝั่งตรงข้ามนะครับผมจะเป็นสปป.ลาวนะครับผมอยู่ที่ร้านก็จะมีจุดถ่ายรูปนะครับเยอะมากเลยนะนี่เห็นไหมตรงนู้นนะตอนนี้เวลาประมาณ 4:30 นนะครับจะ 5 โมงละเดี๋ยวเราก็จะไปที่ถนนคนเดินกันแล้วนะครับผมโอเคไปชมวิวแล้วก็ไปเจอกันนะครับที่ถนนคนเดินครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่
ถนนคนเดินเขมรา
พัมพัมพาม
<laughs>
<laughs> ก็เรามาจอดรถที่วัดโพนะครับ วัดโพก็อยู่ตรงนี้ใกล้ๆนะครับตอนนี้คนกำลังคลึกครื้นเลยนะครับผมเนาะ
แล้วก็ตรงสี่แยกตรงที่เรายืนตรงนี้นะคะจะมีขบวนรำเป็นขบวนรำพื้นเมืองของที่นี่นะคะเวลาประมาณ6
เออ อ่า ใช่
โมงเย็นหลังเคารพธงชาติเขาก็จะเริ่มเดินรำตรงนี้เลย
มารูบาสโลบเนาะ
วันนี้ฝนตกนะ
เออ
ตอนนี้ฝนตกอยู่ เขาบอกว่าฝนตกก็รำนะคะ ไม่ต้องห่วง วันเสาร์ยังไงก็รำ
เออ เดี๋ยวผมนะครับน้องนิต้าแล้วก็เกสของเรานะครับ จะพาไปดูบรรยากาศในงานนะครับผม ว่าเป็นยังไง
เขาจะรำอยู่ด้านหลัง
<laughs> โอเคครับไปเดินไปดูงานด้วยกัน
ไป
ไปโอเค let's go ได้เสื้อแล้วนะครับหนึ่งตัวนี่ <laughs> ได้เสื้อขาวมาหนึ่งตัวนะครับไหนโชว์เสื้อขาวหน่อยครับ <laughs> ร้านอยู่นี่นะครับ ร้านอยู่ตรงข้ามร้านชาบูนะครับ ถ้าใครมาก็มาอุดหนุนได้นะครับเนี่ย ไม่ใช่มิงกี้ชาไข่มุก ร้านตรงข้ามร้านมิงกี้ชาไข่มุกนะครับ นี่ <laughs> มังกี้ชาไข่มุกโอเค <laughs> ไป ตอนนี้ก็ตั้งแถวแล้วนะครับกำลังจะรำแล้วนะครับผมนี่ก็ตรงเวลานะเขาบอกว่า6 โมงนะครับผมจะเริ่มรำนะครับ ก็ขบวนรำนะครับ เราไม่ได้รำแล้วก็เดินนะครับ ก็คือรำอยู่กับที่นะครับผมบริเวณสี่แยกนี้แหละครับ เดี๋ยวเคารพธงชาติเสร็จเราก็จะเริ่ม รำแล้วครับผม ระหว่างที่ผมเดินมานะครับ ตรงนี้กำลังรอขบวนนางรำอยู่นะครับ เพื่อจะดูฟ้อนรำเนาะใกล้ๆกันนี้นะครับ ก็จะมีเต็นท์เต็นท์หนึ่งนะครับ น่าสนใจมากนะครับ เต็นท์นี้ทำแบบ <laughs> เต็นท์นี้คือเต็นท์ของเพื่อนผมเองนะครับ ถ้าใครมาก็อย่าลืมมาอุดหนุนได้นะนี่เห็นไหมของขายเยอะเลยนะครับเดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยเนาะขายอะไรบ้างอะประชาสัมพันธ์หน่อยครับผมอะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ถนนคนเดินเขมราฐนะคะเต็นท์ตรงนี้นะคะก็จะมีขนมนะคะไม่ว่าจะเป็นขนมผักกรอบขนมจากอินโดจีนทั้งหลายนะคะ ขนมตาม TikTok กระแสนะคะชีสบอล นอกจากขนมแล้วก็ยังจะมีผ้านะคะ ผ้าไทยนะคะไม่ว่าจะเป็นผ้าย้อมคราม ผ้าหมักโคลนนะคะ ก็จะเป็นงานแบบว่าพื้นบ้านของเรานะคะ ก็สามารถที่จะมาแวะชมได้นะคะ มาอุดหนุนกันได้นะคะ ราคาย่อมเยานะคะ <laughs> ราคาย่อมเยา
เขาบอกว่ามาจากช่องนี้คือราคาพิเศษเลยใช่ไหม
ราคาพิเศษเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ มาอุดหนุนกันนะคะ
เขาบอกว่าถ้าเกิดมาจากช่องนะครับเป็นราคาพิเศษให้นะครับ <laughs> ลอง refer ได้นะครับผมไม่รู้จะเป็นส่วนลดหรือจะส่วนเพิ่มนะครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศการฟ้อนรำต่อครับผมบ๊ายบาย มาแล้วครับแต่ดูบรรยากาศรอบๆนะครับผมนี่ก่อนที่จะไปดูขบวนรำจริงนะ มีแต่กล้องเพียบเลยนะครับ
สถานที่ที่อยู่ดีหลาย จากร้านก็ดีพร้อมกับมีสินค้ามากมาย คันบ่ได้ย่างเล่นถนนคนเดิน สิบ่บังเอิญได้พบเจอกับเธอวันนั้น ต้องมนต์หาดลใจมหัศจรรย์หรือว่าเจ้าผู้เพิ่นปันแต่งอย่างใจที่ท่านประสงค์ หรือองค์พระเจ้าใหญ่องค์เกิงศักดิ์สิทธิ์ ท่านเนรมิตให้มาเจอเนื้อคู่ริมโขงเขมราฐไทยมาสิลืมบ่ลง ฮักกันเด้อน้องเด้อฮักกันเด้อน้องเด้อฮักกันเด้อน้อง
ก็เราก็หลังจากดูรำเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเดินต่ออีกนิดนึงนะครับนี่ ตรงจริงถนนคนเดินตรงนี้ก็ยาวไปเลยนะครับยาวไปถึงด้านหลังนู่นเห็นไหมไกลๆแล้วก็ด้านหน้าแล้วก็มีอีกนู่นไกลๆนะครับผม อีกอย่างหนึ่งที่มาที่นี่นะจะเห็นของอยู่ชนิดหนึ่งนะครับตัวนี้เคยเห็นไหมครับทุกคนนี่
สัตว์ประหลาดน่ารัก
อันนี้คืออะไรอะครับ
เป็นลูกเจี๊ยบนะครับผม บางร้านเขาก็จะบอกว่าไก่นกกระทา
ลูกเจี๊ยบย่างใช่ไหมครับ
ครับผมลูกเจี๊ยบออกจากไข่ใหม่ๆครับ
นี่ออกจากไข่แล้วก็เอามาย่างเลยนะครับ
ครับเอามาอบแล้วก็ทอด
อันนี้สามารถกินได้แบบทั้งตัวเลยใช่ไหมครับ
กินได้ทั้งตัวเลยครับ
ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมมาแวะลองรับประทานชิมดูนะครับ
คนเดินเขมราฐ
<laughs> จานเท่าไหร่ครับ
50 บาทครับ เป็นไม้ไม้ละ20 3 ไม้50
โอเคขอบคุณครับ
ครับผม
มาอย่าลืมมาชิมกันนะครับมีแตงโมตอร์ปิโดด้วยนะครับเนี่ยอันนี้ขายไงครับ
40ครับ
โอ้น่ากินมากเลยนะทุกคนดูดิเอาไซส์ใหญ่2ลูกครับ แตงโมผลไม้อัน เลือดรถของเรานะครับ <laughs> ตอนนี้เราก็ถึงที่พักเราแล้วนะครับ
เย่ใช่
ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ยประมาณ3 ทุ่มเนาะ
3 ทุ่มได้
จบแล้วนะครับสำหรับสั้นๆทริป
One day trip เขมราฐ
จริงๆเขมราฐมีที่เที่ยวเยอะกว่านี้นะครับ
ใช่
มีวัดมีคาเฟ่มีอะไรอีก
มีวัด มีเยอะเลย มีเยอะเลย
มีอะไรนะภูอ่างอะไรนะ
มีเที่ยวที่เที่ยวธรรมชาติด้วยภูอ่างมีหลายอย่างมากเลยอ่ะ
เออ เออใช่นะครับแต่ว่าทริปนี้เราไปพาทุกคนไปประมาณนี้ก่อนนะครับคราวหน้าเราจะพาไปที่อื่นกันนะครับผมยังมีอะไรให้ท่องเที่ยวอีกเยอะเลยนะครับ
อืม
<laughs> เดี๋ยวนะครับทริปนี้พิเศษเรามี guest เนาะ
ใช่
เดี๋ยวไปแอบสัมภาษณ์ <laughs> ว่า guest รู้สึกยังไงบ้างกับทริปนี้นะครับมาตอนนี้เรามาอยู่กับ guest พิเศษของเราแล้วนะครับเดี๋ยวเราขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับว่า guest พิเศษวันนี้ความรู้สึกไปเที่ยวสั้นๆนะครับเขมราฐเป็นยังไงบ้างนะครับ
สนุกสนุกมากค่ะแล้วได้เห็นหลายอย่างแล้วก็ตอนเที่ยงได้ทานอาหารอร่อยแล้วก็ตอนเย็นก็ได้เห็นวัฒนธรรมของเขมราฐค่ะ
วัฒนธรรมอะไรบ้างคะวันนี้
วัฒนธรรมของการ
ร้านวาสโลป
ฟ้อนบาสโล
นะครับ
ฟ้อนรำเขมราฐเอง
อืม
แล้วก็บาสโลบตอนแรกว่าจะเข้าไปเสียดายไม่ได้เข้าไป
เสียดายเนาะ ตอนแรกว่าคุณแม่ plan เอาไว้ว่าจะเข้าไปร่วมขบวน
อืม
มันแน่น
เต้นบาสโลบด้วยแต่วันนี้
คนแน่น
คนเยอะมันเป็น
คนเยอะ
คนเยอะ
วันหยุดยาวไงของมีงานเข้าพรรษามันก็เลยคนแน่นมากเข้าไปไม่ได้เลยไม่งั้นน่ะได้เห็น
อืม
step การ dance ของ guest ของเราแน่นอนค่ะ
<laughs> ใช่ step เป๊ะแน่นอนครับ
<laughs>
<laughs> โอเคก็
ค่ะ
ฝากคุณแม่ครับว่าจะประชาสัมพันธ์หรือจะฝากแฟนๆของเราหน่อยนะครับ
ให้มาเที่ยวที่อุบลนะคะช่วงนี้จะเป็นช่วงแห่เทียนพรรษานะคะในช่วงของเดือนกรกฎาคมนะคะ
อืม
ให้มาที่อุบลมีงานแห่เทียนที่ยิ่งใหญ่มากในปีนี้จะมีแสงสีเสียงด้วย
แล้วที่เที่ยวเยอะไหมครับ
ในวันที่หนึ่งที่เที่ยวเยอะค่ะทางโขงเจียมก็จะมีแล้วก็โพไซ
อืม
ศรีเมืองใหม่จะมี
ใช
3,000 โบกนะพวกนี้
่
อืม
มีเยอะเลยนะครับ
ค่ะนอกจาก
ที่เที่ยวเยอะมาก
เนาะ
เขมราฐละ
อันนี้เป็นความรู้สึกพิเศษนะครับกับ guest ของเรานะครับ โอเคครับก็ขอบคุณ
กัน
guest นะครับมากๆนะครับผมโอเค
ขอบคุณพคลกิติมศักดิ์นะ <laughs> คนนำเที่ยวนะคะ
<laughs>
สนุกมากค่ะ
โอเคครับก็ฝากทุกคนนะครับติดตามนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับนี่กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ครับแล้วเข้าไปเจอกันว่าคลิปถัดไปพวกเราจะพาไปที่ไหนนะครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย